เตือนหรือว่าเราได้ตั้งค่า นะฮะแต่เขามาตรวจข้อมูลเราเจอตรงนี้เราอาจจะไม่ได้ตั้งค่าเหมือนผมทุกวันเนี่ยครับลำโพงแดงมาตลอดเลย ตั้งค่าคลิปสั้นไม่ได้สักทีต่อเราเอามาถ่ายทอดต่อ สำคัญนะครับตรงนี้หากว่า เอ ไอ เขาจับได้แล้วแดงทันทีนะครับตรงนี้ก็ระมัดระวังกันแล้วกัน อย่างเช่นเอามานกที่อยู่ในกรงผมก็โดนมาแล้วครับ ทั้งสุนัขทั้งนกนะครับก็ถ่ายไปฮะก็ถูกเตือนเรื่องของ การกักขังสัตว์ถ้าเห็นกรงเวลาเราถ่ายก็พยายามอย่าเห็นอันที่สองก็คือการที่ เอาคลิปคลิปเดียวอ่ะอย่างนี้ก็ก็อาจจะจำเจเนาะก็อาจจะไม่มี ยอดวิวหรือ เอ ไอ อาจจะไม่ดันตรงนี้นะ ก็ท่านอาจจะต้องพลิกแพลงว่า เพราะว่าท่านก็อาจจะถูกปิดกั้นเลยนะครับบางครั้งมันอาจจะไม่ผิดแต่มันไม่เหมาะสมอันที่สี่นะก็จะเป็นคลิปที่สำคัญเหมือนกันก็คือคลิปที่มันผิดกฎชุมชนนะครับ ซึ่งกฎชุมชนเขาห้ามไว้เช่นคลิปเกี่ยวกับอบายมุขเนาะคลิปความก็บอกให้เรารู้ว่าอันไหนมันใช้ได้ไม่ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ฝากท่านไอ้ที่กำลังเปิดโหมดใหม่ๆเนาะก็เรียนรู้ตรงนี้ด้วยสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการถ่ายทอดส่วนใช้เสียงเพลง นะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ใช้เยอะอยู่นะฮะก็คงพยายามต่อไปครับรู้แล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาแก้ไขแต่ต่อไปครับก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่า ไอ้สิ่งที่เราผิดพลาดหรือว่าเราถูกปิดกั้นมันคืออะไรบ้างนะแต่ที่เรารู้เบื้องต้นก็จะเป็นลำโพงแดงเนาะกับเรื่องของการครับเพราะลำโพงแดงมาตลอด <laughs> ก็เป็นคำตอบให้ตัวเองแค่นั้นเองเลยเอามาแบ่งปันไม่อยากให้หลายๆท่านต้องมาพลาดโอกาสหรือเสียเวลาตรงนี้อันอันที่หนึ่งดันแล้วก็ปังได้คลิปของเรานะครับผมสวัสดีครับ ตรงนี้ก็ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับอีกอันก็คือเป็นเรื่องของเสียงเพลง เสียงเพลงก็สำคัญนะครับก็ ลองระมัดระวังนะครับเสียงอันที่สองก็คือการที่ เอาคลิปคลิปเดียวอ่ะ น่าจะเป็นในเรื่องของการทำคลิป ไม่ว่าคลิปสั้นหรือคลิปยาวลงทำยังไงอันนี้ก็คือเป็นการกักขังทารุณ ทำร้ายต่างๆทำใหม่ๆครับนะครับก็ท่านที่ทำมานานแล้วก็อาจจะเป็นการเรียนรู้เพิ่มเติม นะครับว่าโอเคไหมนะครับซึ่งประเด็นที่ผมอยากจะคุยวันนี้ก็ ครับบัดดียามค่ำคืนคันนี้ครับวันศุกร์เนาะวันสบายนะครับก็ภารกิจต่างๆของหลายท่านก็น่าจะแล้วส้มตำมะละกอพรุ่งนี้ก็ส้มตำมะละกอมะรืนนี้ก็ส้มตำมะละกอบางครั้งมันก็ อ่าอ่าเราชมบ่อยๆมันก็เฉยๆไปเนาะ เพราะฉะนั้นคลิปแบบเดิมๆลงทำยังไงอันนี้ก็คือเป็นการกักขังทารุณ ทำร้ายต่างๆเตือน นะครับอันนี้ก็คือ เป็นคลิปที่เราไม่ควรเอามาใช้นะเรื่องของวอลเลย์บอลนะครับถ่ายทอดสดนะครับก็ติดลิขสิทธิ์ โดนใบเหลืองเลยนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับก็น่าจะมี ประเด็นนะครับที่นกที่อยู่ในกรงผมก็โดนมาแล้วครับ ทั้งสุนัขทั้งนกนะครับก็ถ่ายไปฮะก็ถูกเตือนเรื่องของ การกักขังสัตว์ถ้าเห็นกรงเวลาเราถ่ายก็พยายามอย่าเห็นอันที่สี่นะก็จะเป็นคลิปที่สำคัญเหมือนกันก็คือคลิปที่มันผิดกฎชุมชนนะครับ ซึ่งกฎชุมชนเขาห้ามไว้เช่นคลิปเกี่ยวกับอบายมุขเนาะคลิปความเขาก็ปิดกั้นนะครับไม่ถูกเผยแพร่ ก็ต้องตรวจสอบให้ดีคลิปที่มันไม่สอดคล้องกับกฎชุมชนที่เขาห้ามไว้นะครับก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยง อันที่สามนะครับก็คือเป็นคลิปแบบเดิมๆนะครับ นะครับประสบการณ์หรือบทเรียนนะครับที่ไม่อยากให้ทุกท่านเหมือนผมนะครับเพราะว่า ผมก็ผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาก่อนนะครับแต่ท่านจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ น่าจะเป็นในเรื่องของการทำคลิป ไม่ว่าคลิปสั้นหรือคลิปยาวดันแล้วก็ปังได้คลิปของเรานะครับผมสวัสดีครับ ส้มตำมะละกอพรุ่งนี้ก็ส้มตำมะละกอมะรืนนี้ก็ส้มตำมะละกอบางครั้งมันก็ เราชมบ่อยๆมันก็เฉยๆไปเนาะ เพราะฉะนั้นคลิปแบบเดิมๆดันแล้วก็ปังได้คลิปของเรานะครับผมสวัสดีครับ ดันแล้วก็ปังได้คลิปของเรานะครับผมสวัสดีครับ นกที่อยู่ในกรงผมก็โดนมาแล้วครับ ทั้งสุนัขทั้งนกนะครับก็ถ่ายไปฮะก็ถูกเตือนเรื่องของ การกักขังสัตว์ถ้าเห็นกรงเวลาเราถ่ายก็พยายามอย่าเห็นลงแล้วลงอีกลงแล้วลงอีกอย่างนี้ไม่ได้ นะครับก็ทุกท่านที่ทำอยู่ก็ระมัดระวังกันแล้วกัน วันนี้อาจจะไม่ไม่ผิดนะครับแต่พรุ่งนี้ครับท่านท่านท่าน ทำแบบเดิมๆทำเหมือนเดิมทุกอย่าง คลิปอันเดิมอย่างเงี้ยทำส้มตำก็ทุกวันแหละทำส้มตำตลอดอย่างเงี้ยไม่มีการเปลี่ยนแปลง รุนแรงคลิปการพนันคลิปวาบวิวอ่าพวกนี้ก็ไม่ควรจะเอามาหรือคลิปที่มันนำเสนอเชิงความมั่นคง ทางการเมืองความมั่นคง นะครับก็ถูกเตือนถูกปิดกั้นหรือถูกระงับการสร้างรายได้ได้นะครับอันที่สามก็คือคลิปแบบ ทำแบบเดิมๆนะครับการใช้เสียงเพลง นะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ใช้เยอะอยู่นะฮะก็คงพยายามต่อไปครับรู้แล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาแก้ไขแต่ต่อไปจากแอปต่อมั่งแอปยูมั่งอย่างเงี้ยครับแอป อ่าเขียวมั่งอะไรประมาณนี้ครับเอาไปเอามาเพราะผมเคยเอามาแล้วครับ ไม่เหลือครับ <laughs> โดนหรือความรุนแรงความทะเลาะเบาะแว้งความไม่สร้างสรรค์นะครับทำออกมาในเชิงเนกาทีฟเชิงไม่ดีครับตรงนี้นะครับก็ไม่ควรจะเอามานำเสนอนกที่อยู่ในกรงผมก็โดนมาแล้วครับ ทั้งสุนัขทั้งนกนะครับก็ถ่ายไปฮะก็ถูกเตือนเรื่องของ การกักขังสัตว์ถ้าเห็นกรงเวลาเราถ่ายก็พยายามอย่าเห็นครับเพราะลำโพงแดงมาตลอด <laughs> ก็เป็นคำตอบให้ตัวเองแค่นั้นเองเลยเอามาแบ่งปันไม่อยากให้หลายๆท่านต้องมาพลาดโอกาสหรือเสียเวลาตรงนี้อันอันที่หนึ่งไปหากว่าเรารู้แนวทางว่าสิ่งเหล่านี้เขาห้ามเราก็หลีกเลี่ยงซะเอาสิ่งที่มันเป็นเชิงสร้างสรรค์มานำเสนอก็จะทำให้เรา มีถูก เอ ไอ ต่อแล้วเอามาถ่ายทอดต่อ สำคัญนะครับ ตรงนี้หากว่า เอ ไอ เขาจับได้แล้วแดงทันทีนะครับ ตรงนี้ก็ระมัดระวังกันแล้วกัน อย่างเช่นเอามาก็บอกให้เรารู้ว่าอันไหนมันใช้ได้ไม่ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ฝากท่านไอ้ที่กำลังเปิดโหมดใหม่ๆเนาะก็เรียนรู้ตรงนี้ด้วย สุดท้ายก็เป็นเรื่องของการถ่ายทอดสดเขาก็ปิดกั้นนะครับ ไม่ถูกเผยแพร่ ก็ต้องตรวจสอบให้ดีคลิปที่มันไม่สอดคล้องกับกฎชุมชนที่เขาห้ามไว้นะครับ ก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยง ตัวนี้ก็ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ อีกอันก็คือเป็นเรื่องของเสียงเพลง เสียงเพลงก็สำคัญนะครับ ก็ ลองระมัดระวังนะครับเสียงนะครับ ซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดที่เราควรจะต้องอมีความรู้และให้ความสำคัญในการทำคลิปนิดนึง นะครับ ซึ่งประสบการณ์ที่ผม ครับบัดดียามค่ำคืนคันนี้ครับ วันศุกร์เนาะวันสบายนะครับ ก็ภารกิจต่างๆของหลายท่านก็น่าจะแล้วนกที่อยู่ในกรงผมก็โดนมาแล้วครับ ทั้งสุนัขทั้งนกนะครับ ก็ถ่ายไปฮะก็ถูกเตือนเรื่องของ การกักขังสัตว์ ถ้าเห็นกรงเวลาเราถ่ายก็พยายามอย่าเห็นส้มตำมะละกอพรุ่งนี้ก็ส้มตำมะละกอมะรืนนี้ก็ส้มตำมะละกอบางครั้งมันก็ เราชมบ่อยๆมันก็เฉยๆไปเนาะเพราะฉะนั้นคลิปแบบเดิมๆแต่ลองพิจารณาดูก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นเรื่องการทำคลิป อันแรกก็คือคลิปที่เราไม่ควรจะมาเอามาใช้เอามาใช้ก็คือการนำคลิปคนอื่นมาตัด อันที่สามนะครับก็คือเป็นคลิปแบบเดิมๆนะครับ เพราะว่าท่านก็อาจจะถูกปิดกั้นเลยนะครับบางครั้งมันอาจจะไม่ผิดแต่มันไม่เหมาะสม เพราะว่าท่านก็อาจจะถูกปิดกั้นเลยนะครับบางครั้งมันอาจจะไม่ผิดแต่มันไม่เหมาะสมทำใหม่ๆครับนะครับก็ท่านที่ทำมานานแล้วก็อาจจะเป็นการเรียนรู้เพิ่มเติม นะครับว่าโอเคไหมนะครับ ซึ่งประเด็นที่ผมอยากจะคุยวันนี้ก็เรื่องของวอลเลย์บอลนะครับถ่ายทอดสดนะครับ ก็ติดลิขสิทธิ์ โดนใบเหลืองเลยนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ก็น่าจะมี ประเด็นนะครับที่แต่ลองพิจารณาดูก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นเรื่องการทำคลิป อันแรกก็คือคลิปที่เราไม่ควรจะมาเอามาใช้เอามาใช้ก็คือการนำคลิปคนอื่นมาตัดเนี่ยครับ <laughs> สนุกสนานไม่เป็นไรก็เอามาแบ่งปันกันแล้วกัน เพราะฉะนั้นนะครับพยายามหลีกเลี่ยงและอีกอันก็คือคลิปที่เป็นคลิปเรื่องของการ ทารุณสัตว์นะครับ ทุกประเภท อย่างเช่นไอ้คลิปคลิปเดียวก็อย่าเอาไปใช้หลายที่นะหนึ่งคลิปต่อหนึ่งหนึ่งที่ต่อหนึ่งเพจแค่นั้นเองหรือต่อหนึ่งโปรไฟล์แค่นั้นเองสำคัญนะครับ อย่าเอาไปลงหลายโปรไฟล์หรือหลายเพจนะครับ ซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดที่เราควรจะต้องอมีความรู้และให้ความสำคัญในการทำคลิปนิดนึง นะครับ ซึ่งประสบการณ์ที่ผมรุนแรงคลิปการพนันคลิปวาบวิว พวกนี้ก็ไม่ควรจะเอามาหรือคลิปที่มันนำเสนอเชิงความมั่นคง ทางการเมืองความมั่นคงทำมานะครับ ก็ ส่วนหนึ่งก็ถูกใบแดงใบเหลือง ถูกเตือนถูกปิดกั้นเยอะเหมือนกัน ทุกวันนี้ก็ยัง ถูกปิดกั้นอยู่บางส่วนนะครับ ซึ่งเราพยายามหลีกเลี่ยงและอีกอันก็คือคลิปที่เป็นคลิปเรื่องของการ ทารุณสัตว์นะครับ ทุกประเภท อย่างเช่นไอ้ไก่ดันแล้วก็ปังได้คลิปของเรานะครับผมสวัสดีครับ นะครับ ที่อยากจะแนะนำและสำคัญคืออย่าเอาคลิปของคนอื่นมา แล้วก็มาตัดต่อแล้วก็มาเป็นของเรา ซึ่งอันตรายนะครับ อันตรายตรงนี้ นะครับทำใหม่ๆครับนะครับก็ท่านที่ทำมานานแล้วก็อาจจะเป็นการเรียนรู้เพิ่มเติม นะครับ ว่าโอเคไหมนะครับ ซึ่งประเด็นที่ผมอยากจะคุยวันนี้ก็ลงแล้วลงอีกลงแล้วลงอีกอย่างนี้ไม่ได้ นะครับ ก็ทุกท่านที่ทำอยู่ก็ระมัดระวังกันแล้วกัน วันนี้อาจจะไม่ไม่ผิดนะครับ แต่พรุ่งนี้ครับท่านท่านท่านตั้งหน้าเราพยายามอย่าทำผิดก็น่าจะปลอดภัยวันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันจากแอปตอมั่งแอปยูมั่งอย่างเงี้ยครับแอป อ่าเขียวมั่งอะไรประมาณนี้ครับเอาไปเอามาเพราะผมเคยเอามาแล้วครับ ไม่เหลือครับ <laughs> โดนนะครับประสบการณ์หรือบทเรียนนะครับ ที่ไม่อยากให้ทุกท่านเหมือนผมนะครับ เพราะว่าผมก็ผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาก่อนนะครับ แต่ท่านจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ นะครับพยายามหลีกเลี่ยงและอีกอันก็คือคลิปที่เป็นคลิปเรื่องของการ ทารุณ